ใจ
ยกมือตบ
มันจะได้ผอมหนูเป็นนางเอกนะลูกหนูไม่ใช่เป็นแบบเป็นดาวร้ายนะ
แต่หนูอยากเป็นนางลายตอนนี้นะหนูอยากเป็นนางลายนางลายกับบ่อ้วนบ่พร้อมก็ได้หรือว่าสิเป็นอะไรก็ได้
หนูมาหนูหนูหนูมาเลยนะหนูมาออหนูมาอออออ
ออดิชั่น
เออหนูมาออดิชั่นเป็นนางเอกไม่ใช่ลูก
ป้า ติดอ่างว่าสันว่ามันเป็นกิโลเป็นอ่างก็ได้
หนูมาออดิชั่นเป็นนางเอกไม่ใช่ลูกใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เป็นนางร้าย
ทำไมมาออดิชั่นทำไมหุ่นดีจังเลยใส่เสื้อขาวกางเกงยีนอ่ะ
เออเออเออ
ตูดเป็นตูดอกเป็นอก
ตอนนี้ล่ะ
อกเป็นสะโพกตอนนี้อ่ะสามชั้นค่ะ
โอ้
ยเอาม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 า
เอ อ
จะจะเขียนสู้ PR ได้เหรออันนี้ PR นะครับ PR ค่ะ
แค่ติดเดี๋ยว แค่ติดอ่างเขาก็กินขาดแล้วเราพูดไม่ทันเขาหรอก
ขนตาเนี่ยขนตาเนี่ย
แค่เอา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 
หนูว่ามักเถียงคนย่านเถียงผู้เฒ่าบ่ทัน
ชุดอะเออวันนั้นน่ะหนูมาใหม่ๆนะชุดชุดร้องเพลงอ่ะแตกเลย
เออ เออแตก
หลังแตกหลังแตกหลังซีบแตก
เออ
บ่
มันไม่ได้
เป็นเสียบฟังก่อนพี่ไปดูดีๆ ก่อนพูด
อะไรอะไร
ไปเบิ่งดีๆมันเป็นอันนั้นข้างๆซีเขาเรียกว่าอะไรนะผ้า
อะไร ยังแตกยังแตกยังแตก เขาไม่หยิบเขาไม่หยิบเขาไม่หยิบมัน
เขาไม่หยิบ
เขาไม่หยิบมันแตกนะเขาเรียกว่ามันอ้วนขึ้น
เขาไม่เย็บแตก
เขาไม่หยิบดีมันแตกสิไหมยี่หล่ะมันแตกมันแตกขึ้นสิมาล่ะ
บ่แมนมันถึกมันถึกเล็กขูดอันนี้เอามาข้อจริงเลยนั่นไปถามพี่เพิ่นถามมันถูกเล็กขูด
มันมาโอ้ โอ้ขอโทษด้วยขอโทษนะที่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 ปองร้าย
ฟองลายตลอดผู้ใดเห็นสุดแตกผู้ใดเห็นสุดเอียงกะสิว่าแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เอาเขา
นี่ผู้อ้วนเขานั่งอยู่นี่
โอ้คุณอ่ะฟิล์มอะฟิล์มมัน
เพราะแต่คนทวงเขาดีได้พอ
เอาจริงๆเราต้องลดนะจริงๆลดได้ลดเลยนะฟิล์ม
ไม่ได้
เพราะเพราะเวลาเราแต่งเกงอะมันมันจะแตกดูเวลาเต้นไปแตกขั้วขึ้นมาแล้วจะวิ่งออกมาเหรอ
เอาแต่ควักก็มีคนมักเยอะนั่นน่ะ
เออ
แต่ควักนะอาหารเขาแหลนตึมๆเลยเด้
เอาถ้าได้หรอมันเนียนอ่ะเนี่ยมันจะลายอำอาย
เอากินให้มันเบิดนี่
เอาเป็นปลาแดกไหมมันก็ไปเทียบตัวยี่พ่อก็ได้ ให้ลูกกินปลาแดกไหมโอ๊ยพ่อมันจะอ้วนเห็นไหมบ้านแต่เขาอ้วน
อาล่ากินนี่แน่
พี่น้องขาเอาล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 ูกลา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 ไปขอหาเจอกันเจอกันที่มินบุรีนะคะ FC นางเอกใหม่
นางลาย
นางร้ายพวงมณีเอ้ยเจอกันที่มินบุรีครับพี่น้องครับ
จ้า
เจอกันค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
มีความมีค่าผู้ใดว่าอับพวกมันนี้ได้เด็กเก่งค่ะ
กลางคอยคอยพูดเรื่องเหรอฮะ
พอการย่อมเลยอ่ะพอการย่อมเลยล่ะ
พวกนี้เราผ่านมาหลายเด้
ฮะ
อำอำเมื่อไหร่พอจะตกสถานเนี้ย
เอาเอาเขาไม่เขาไม่ได้ที่ดีแม่มาเขาหลักเงินเนาะเขาไปหลักเลยเนาะว่าคนหลักเงินไม่ค่อยเถียงสุดตายหรอกบางทีเขา
ผู้ใดว่ารักเงินเดี๋ยวนี้
เออ
มีอะไร
มันมาข่อยหลักเงินเนี่ย
นี่เลยว่ารักเงิน
เออว่าข่อยหลักเงินมันข่อยเถียงสุดตาย
เซย
เสื้อไผ่นะเสื้อไผ่ไง
เธอผ่านยังมันกระเซย
อืมโอ้ยยายไล่ใส่หลายมาพวกมันนี่รักเงิน
แม่น
ใส่ไรว่าบอบอโจรามันกระเซ
โจดากับ
เออ
เซย
เออ
ไม่ได้หยังแขวะครับบอกกับเราจะผ่านแหม่ยังไม่มาเออไม่ได้หยังบอกกันเออดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วทำอย่างงี้นะทำคลิปอย่างนั้นดีแล้วนะ
เนี่ยจะมาได้รับหลังคนจังไหนมา
เออสิไม่ได้หยังข่อยลองเงินหลาย
ก็เลยงงกันว่ะ
พ่อกระไดเนาะ
เออยังทำกันแล้วมันบ่เต็มบ่เต็มไปแน่นอนเหมือนหลาย เออ
พี่ฟิล์มมีข้าวยัง
พวกนี้แบบต้องเตรียมกันก่อนบ่
ไปกินไป
แม่แก้มเหมือนกันดิแม่แก้มนี่กันมันนี่กันเนี่ย
เอาไห้เลย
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 บ่บ่ได้เราบ่เสื้อมึงแล้วเอาไปเลยไม่เซอร์ไพรส์มึงแล้วแหละเอาไปเลย
เอาไห้เลย
เดี๋ยวมั่วจะหัว
สะอ่อนเนาะสะอ่อนพวงมาลัยเนาะ
เออแอดแอดมินไม่ได้คนว่าแอดมินแรงปีนี้แรง
สะอ่อนเนาะเพิ่นเนาะ
อ่อนซ่อนดินอ่อนซ่อนหยา
เออ
เอากะ
อ่อนซ่อนหยากระซา
ทำไมไม่แล้วจะข่าวว่าตอนเย็นเธอจะไปกินหมูกระทะอีกแล้วเหรอ
ใคร
เธอนัดกับพี่เธอนัดกับคุณพ่ออังเปาไว้เหรอ
โบ
แล้วก็พ่อการ
อย่าไปกินหลายเด้อลูก
พ่อการบอกว่าเขาเรียกหมูกระทะว่า
ว่า
เพราะว่าเราต้องลดหุ่น
เพราะว่าเขาเป็นหุ่นใหญ่เขาตัวใหญ่กระดูกใหญ่
แล้วนะ
แบบว่าผู้เฒ่าตัวนิดหน่อยก็เนาะ
เราก็ได้ไหม
ไปหน่อยต้องหน่อยขึ้นหน่อยแบบ
ได้ เห็นตั้งแต่กินตั้งแต่เนื้อย่างแล้วก็ไปกินกุ้งเผาจะกินบุฟฟอกบุฟเฟ่
ไปกินหลายมุกกระทาน่ะพ่นหญ้า
โอ้ย
เห็นไหมเขาเขาเขาบอกเขาบอกพีอาร์ว่าปกติกินหญ้าไม่ใช่เหรอทำไมไม่ได้กินผักเขาบอกอยู่เนี่ยไหมในกี่วันเลี้ยวนะพักกันได้กันจะมาปกติกินหญ้าไม่ใช่เหรอปกติเกี๊ยวไปกินเองไม่ใช่เหรอ
มันเอาขึ้นยากเลยบ่มีพอของพอไป
เอาขึ้นอย่างอีหลีเด้อลูก
เออ
มันบ่คือมันบ่คือ
เออ
เราต้องลดลดลดต้องต้องลดเยอะอยู่นะ
เขาบอก เขาดีเสียงเขาเป็นพระเอกเลยเนี่ยเขาเป็นพระเอกมาก่อนเดี๋ยวพ่อเคยเป็นพระเอก
พระเอกกำกาดำพระเอก หาเมียให้พวกให้ผัว แต่รุ่นหลายรุ่น
เอาดี
เฮ้ยคันบ่พระเอกแม่
ขนาดไหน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 
สาวน้อยนี่ล่ะ
ไม่ติงแล้วก็ได้สีพระเอกหมดนะ
ไว้ลองมา
แล้วได้สีหอดพระเอก
คันว่าเป็นพระเอกก็บ่เอาแล้ว
แล้วพ่อการเด
มันจะมาหมุนไปเนี่ย
เอากระถามเนาะพ่อ
เขากับเกาดำสมัยพี่พ่อนะพี่ดีๆนะแม่พ่อ
แม่นก็พ่อยุทธนี่ล่ะ
แม่นสวัสดีตามเล่าแต่ผลนี้แม่พ่อดีตั้งแต่เกิดแล้วค่อยๆพ่อหนูสี่สิบสองแล้วนะ
ตอนนั้นตอนพ่อรับเป็นพระเอกที่แรกนี่เอวพ่อนี่ยิบเก้ายิบเจ็ดนี่เรื่องจริง
ตอนนี้ดิเจ็ดสิบกว่า
เดี๋ยวนี้สามสิบหกเหรอ
เดี๋ยวเราไม่หมดที่ไม่อยู่
เอา
เจ็ดสิบนั่นน้ำหนัก
เอาเตียว
เออ
แม่หวานกินข้าวแล้วปะจ้า
น้ำหนักจะยืนอยู่ห้าสิบห้า
เราไปเจอรถตกของอีนี่แหม่
แต่เราจอยอีหลีไว้อยู่ที่
เขาตอดข้ออยู่
ตกงออยู่
เอามันเป็นภาษากันเลยแหมเขาเห็น
มันสิจอยซ้ำพี่เบนนี่บ่
ผมสามสิบเอลสามสิบ
เออจอยก็อีกแต่ว่าพี่เบนเบิ่งลักษณะนี่บ่อ้วนเด้
ตอนนั้นน่ะพวกมันนี่เอฟซียังว่าเลย
เป็นกลมๆ
คันเป็นคันเป็นยุคนี้ออฟก็ออฟครับ
แม่นบ่
แต่ว่าหน้าตานั่นสู้เขาบ่ได้ แต่ว่าเสียงนั่นพอบ่ได้ย่านผู้ใดได้
เสียงเอาหมดนี่เรียนแล้วคือพระเอกเก่าแหมพระเอกเก่าคือจังหันชยาพรพิเศษขวัญใจขวัญใจมาแสนขวัญใจมาแสนแล้วก็
ใช่หัวใจแม่งบอก
ขวัญชัยด้วยล่ะขวัญชัย
เออ
คน
ขวัญชัยมาแสน
คนใช้เนี่ยยังน้องเด้
เกิดรักเกิดรักเกิดรัก
พระปฐม
เราพยายามเราตายรัฐบาลก่อนรัฐบาลต้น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 รักต้น
รู้เรื่องหยัง
อันนี้งงไปดิ
ต้นแล้วเสียงดีเราเรามาฟอดอะไรหรอ
ไม่รู้ไหม
เราแล้วก็นางเอกเนาะนางเอกรุ่นนั้นสิมีอัน พี่แม่แดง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 
แม่แดงเป็นตัวโกง
นั่นแหละแม่แดงขอจำขอจำไม่ต้นขอมาถ่ายรูปแล้วแม่แดง
จำจับข่อยบ่ได้
เออจำพ่อยุทธได้บ่
อันนี้กับผู้ออกนะแม่แม่แดงสู้สู้ฉากก็คือผู้นี้
เพราะตอนนั้นน่ะหนูว่าติดตามหนูว่าติดตามหมอลำหนูถ่ายรูปเด้ตอนถ่ายรูปลงเฟซแม่ตอนเฟซเฟซลงตอนเฟซเล่นใหม่ๆแล้วก็มาถ่ายรูปกับ
ยัง
ยังอยู่แต่ว่ามันงานหน่อยแม่แม่อุตสาอุตสา
เอาไปลูกไปรถบัสจะออกทางแล้วไปลูกไป
ตอนนี้
ว่างมาเรียน
พี่แม่ขอให้ลดหุ่นนะลูกเด้อมันจะสวยขึ้นเยอะเลย เวลาหนู เวลาหนูหมุนหนูหยังสิมันก็สิบ่เป็น
มันยังสิไป
เก้อเก้อกังกัง
คุณสิหลานจะมีหนามีนวล
ฮะก็นี่ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่วันใหม่
ฮะ
ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่
ตอนนี้หนูหนึ่งร้อยหกสิบหกเองค่ะพ่อแต่ว่ามันแต่ตอนนี้ถ้าในสั่งเราได้สั่งทั้งน้ำหนัก
มันก็แมนดอกร้อยหกสิบหกนะมันเพิ่มมันร้อยเจ็ดสิบแล้วพี่เบนเท่าไหร่เดี๋ยวนี้สูงก็พี่เบนแล้วนะเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบพอดี
นั่นน่ะ
อ้าวยืนเทียบดูลูก
เอายืนคู่พี่เบนเบิ้งสูงก็พี่เบนหนาวเพื่อที่มาร้อยหกสิบหกเท่าไหร่
ไม่รู้รู้ว่าได้ว่าตัวเสือ
คุมให้อยู่
มีมาเปิด
เปิดได้ยัง
ทำไมอาที่บอก
ให้วันใหม่ไปน้ำแน่
ขอบคุณค่ะ
ให้วันใหม่ไปน้ำแน่
ไปด้วย พ่อมาหนูไปด้วย
อ่า
หนูจะไปนอนบนรถพ่อ
ก็นั่งพวกนี้แหละมา
เอาพี่พวงไปด้วยเหรอคะ
เอาก็ไปที่บ้านด้วย
เลิศพ่อไปด้วยค่ะกระเพาะกระเพาะ
โอ้ยสมสวัสดิ์เด็กหน่อยเนาะ
เลียงเปียงเลียง
เออ เด็กหน่อยก็คือเด็กหน่อยน่ะ
มันร้อยหกสิบมันก็ติดแต่แต่แต่มันออกบ้านผมตัว
เออ
ตอนนี้มันร้อยเจ็ดสิบแล้วมันปานนั้นคัน
วันนี้แห้งมากสิแห้งกินนี่วันนี้เนาะสนุกเออมีทางกินได้วัน
เงินเองได้เนาะ
อย่านะเงินอยากอยากเด็กน้อยเนาะคันสิเว่าเข้าใจเด็กน้อยอยู่เด้อยากหยังก็สิซื้อกินซื้อกิน
แต่เฮาอยากมาได้แท้เฮายังสื่อกินเนาะแม่
แม่ น
เล็กหน่อยวันนี้
หาเงินได้ซ้ำบัดนี้ก็อยากหยังก็สิตามใจปากก็ขวางก็บ่รู้จักหยังก็กินอย่างเดียว
แต่ว่าขนาดมาโลดนั่งใหญ่ไปนาอยู่
ใหญ่ไปนา
โค้งสางใหญ่เนาะ
แม่นนางเป็นหุ่นเปเป
แม่น
จากเปอยู่ได้อวบๆขึ้นหลายบักหลายเลยเด้นี่
แต่ว่าคันสมมุติว่าอ่านเว้าก็เว้าคันสมมุติว่ามีลูกมีเต่าแล้วคือเป๋แล้วดินี่
แม่น
คนคนโค้งสาง
คนโค้งโค้งใหญ่เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักวันพอกันไม่คลิปหนาสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง